อากาศกลับมาร้อนเหมือนเดิมแล้ว ตกแค่2 วันก็หยุดตกอีกแล้ว
ใครบอกถึงแม่ก็คือไม่สาวว่า ไอ้ไม่ใช่
ใครไปไหนแล้ว คนอื่นก็ทำงานอะไรถึงไม่ถึงได้รถขี่ <laughs> ทำไมเราต้องเดิน <laughs> เดี๋ยว เดินไปร้านค้าเนาะ อยู่กลางหมู่บ้านเพื่อน เดี๋ยวร้านค้า เปิดตอนบ่ายเนาะเพราะว่าตอนเช้ามีงานแต่งงานในหมู่บ้านก็เลยปิดร้านหมดเลย หาซื้ออะไรกินไม่ได้ก็เลยต้องไปตอนบ่าย ร้านมีแค่ไม่กี่ร้านแถวหมู่บ้านเราเนาะ โอ้ทำไมแดดแรงจังเลยวันนี้
ใจชอบ
แดดแรงมากส่องมาจากทางตะวันตก
ใช่
ร้อนมากเลย ไม่ไหว นู่นตรงกลางหมู่บ้านมีงานบวชนะ ได้ยินเสียง เขาเริ่มงานวันนี้แต่ว่าไม่รู้บวชวันไหน
น่าจะไป9
ไม่ใช่เขาบอกด้วยวันนั้นบอกไหม ไม่ได้ถามป้าดูเขาบอกงานไหมงานบวช วันที่9บอก เฮ้ยวันนี้วันที่9เลย เขาบอกว่าเริ่มวันที่9แต่บวชวันไหน11บอก
เอาไปที่ก่อน เดี๋ยวสดหน้า
แต่ส่องหน้าตรงๆเลยตอนนี้ น่าจะวันนี้น่าจะห่อข้าวต้ม นั่น เห็นตรงนั้นเมื่อกี้ เห็นจอดรถตรงนั้น ให้เดินเข้าไปร้านนั้น เข้าไปร้านขายน้ำมัน วิ่งไปไหน โอ้โห นั่นนู่นข้างหลังคนข้างหลังนู่นคนข้างหลังนู่นนู่นนู่นคนนู่นคนนู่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 นคนนู่น เอา <laughs> นู่นนู่นนู่นคนนู่น เออคนนั้นเลย วิ่งมาเลยอ่ะ นั่น ไม่จะไปแล้วจะไปแล้ว หมาวิ่งมาหาเลยสองตัว